ประมาณนี้นะ มันก็ซ้ำซื้อพอร์ตข้างนอกไม่ใช่หรอกแม่นมันมีพอร์ตเป็นพอร์ต แต่นี่มันมีวงจรพอร์ตอยู่แล้ว
สอบ เช็คทดสอบทดสอบ3 4ในตัวที่2ตัวนี้ก็คือไมค์ลอยครับ เช็คทดสอบ ก็หนึ่งเครื่องมี2ตัว แล้วที่นี่ไมค์ผมจะแยกสายสัญญาณออกมาให้ ก็คือไมค์2ตัวครับมันที่ดังสไลด์ไผสไลด์มันเขาก็ควบคุมช่องไผช่องมันได้เลยครับ ไมค์ก็คือ3 4เนี่ยตอนนี้
ดังช่อง3อีกตัวนึงต้องดังช่อง4ครับ
แม่นครับเช็คทดสอบตัวนี้ก็ปลั๊คไฟครับอย่างที่ผมบอกก็บอกวนไว้ ก็ยกขึ้นมาหลักๆก็คือ control อยู่ที่ mix ตัวนี้ก็คือ4ช่องไมค์ครับ การเข้าช่องใดเขาเล่นช่องนั้นเช็คทดสอบก็คือตอนนี้ไมค์ผมเสียบช่อง3กระดังอยู่ที่แถวที่3นะครับทั้งแถว ขยับกันมาตัว volume สีเขียวตัวนี้จะเป็น balance ซ้ายขวาครับเช็คทดสอบเอาแทนลง ซ้ายมือเขาเนี่ยก็คือ power ซ้ายมือ มันเป็นเสียงเบสครับ เช็คทดสอบตัวสไลด์สีส้มตัวนี้จะเป็น master ของ Effect Echo ถ้า master ว่าขึ้นเนี่ยเขาเอา volume อยู่ช่องนี้ขึ้นมันก็ว่าดังคือเรา เช็คทดสอบ3 4อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เขาว่าใส่เขาก็ปิดไว้ครับเนี่ยสีส้มจะสัมพันธ์กันเบิดครับ ทุกช่องก็เปิด effect Echo ได้เบิด ในส่วนหมุนเปลี่ยนเบอร์จะเป็น volume ตัวนี้ครับ พอเขาหมุนแล้วเขากดล็อกหัวไว้กดคมลงเดือนนึงครับเช็คทดสอบ เดี๋ยวเขาลองเลือกเบิ้งว่าแต่ละเบอร์มันเป็นเสียงใดจัง จะมีให้99เบอร์เลยเช็คทดสอบ หลังๆก็เริ่มเป็นเอโคแล้ว ตัว volume สีฟ้าตัวแรกตัวนี้ก็เป็นเสียงเบสครับเช็คทดสอบทดสอบครับ ก็แล้วแต่เสียงใครเสียงมันครับตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางเช็คทดสอบ3 4ตัวนี้ก็เป็นแรมครับเช็คทดสอบทดสอบนะ ก็แล้วแต่นะครับเสียงใครเสียงมันก็ลองปรุงแต่งเบื้อง นี่ครับอันนี้คือบลูทูธ
ได้
USB ครับ
ของกอง
แม่นครับอยู่ที่สไลด์สีฟ้านี่ครับค่อยที่ดังเพราะว่าสัญญาณเขาไม่ได้เข้าตัวนี้ แม่นครับสัญญาณมันเข้าแบบไร้สาย
เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทน
เขาก็ปรับได้แต่ EQ อยู่ตรงนี้ครับ
เอา จบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขา
ถ้าเบสมันเบา เขาก็ปรับเอา
หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า
แหลมเบาเขาก็ปรับ
จากใจ
แล้วแต่เขาปรับ
จบแบบเท่
อันนี้คือบลูทูธ USB ครับผม
พี่ลองเปิดอันพวกอันรถแห่พวกอัน
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพ่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้เข้าคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ